ไม่เหลือ2คน
มีแค่สองคนนั่นแต่แรกแล้ว
ข้างหน้ามีคนชุบกัน ตรงนั้นแหละ มันชุบกันอยู่
อันนี้ตรงนี้เช็คแล้วใช่ไหมที่วิ่งผ่านไปเนี่ย
ยิงกันอยู่ในบ้านนู้น
มันจะไปไหมหรือว่าไง
ต้องขึ้นข้างบนน่าจะไป เอ้ยแต่ทำไมอันนี้กูแบบสายไม่เท่ากัน
ไกล
คืนเครงอะไรนับมึง อยู่ในบ้าน
บ้านซ้ายเนี่ยนะเฮ้ยตรงกลางมีตรงกลางมี
บ้านกลาง บ้านกลาง เฮ้ย เกี่ยง รับจบได้สวย อ่ะโอเค โอ้ยเครเบอร์ ยังไม่อยากเล่นเลย นะ
ข้างหน้าเราใช่ไหมเคเบิลอะไร
ใช่ โอ้ what the fuck
โอ้
แตก
แตกแล้วเหรอตัวเดียวนะ
แตกแล้ว ตัวเดียว Nice kill bro
โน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 
นิดนึงนะ เราไม่ต้องรีบเข้า เราอยู่แถวนี้ก็พอ เราเป็นนี่ข้างหน้านี่มีตัวเดียว เจ็บมาก ต้องล้ม
ล้มหนึ่ง
เจ็บมาก สวย ล้มอีกหนึ่ง
ก่อแตกหนึ่ง
ล้มอีกหนึ่ง
ข้างนอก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 ล้มตาย
อยู่แถวข้างล่างก่อนก็ได้พี่ ขึ้นด้านบนได้ปะล่ะ โอเคได้อยู่ ขึ้นไปด้านบน
เฮ้ยแต่เหมือนมีเสียงวิ่งข้างล่างนะ นี่ในข้างล่างตัวหนึ่ง
เฮ้ยชิบหายแล้ว ผมไหล
แป๊บนึง พี่มองไม่เห็นอะไรเลยว่ะ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอ๋อนี่นี่นี่ กอดทองว่ะ
เข้าเลยเข้าเลยใส่มัน
โอ้ย มีคนกระโดดลงมาตัวหนึ่งข้างล่างข้างหลังพี่
เออ เล่นมันดิ
เพื่อนมันเหรอตายแล้ว
เพื่อนมันเพื่อนมัน กอดทองมาเก็บกอดทองไหม เกาะแดงหรือเกาะทองพี่ก็เลือกเอา เติมเลือดเร็ว เครเบอร์เหรอ เอามา
มีเกาะแดงด้วยเหรอ
ผมอยู่ข้างบนนะ
นี่เกาะ เดี๋ยวขึ้นไป โอ้
โอเค ตรงเราปลอดภัยแน่นอน
ขึ้นไปข้างบนไหมเดี๋ยวไม่ขึ้นแล้ว
ไม่ขึ้นแล้ว ต้องเข้าวง ไปข้างหน้า เล่นตรงนี้ อ๋อไม่ได้อีก
แต่วงมันอยู่ตรงกลมๆนั้นนะเฮ้ยมีคนบนหลังคา
อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งทำอะไร ปล่อย หลังคาไหน
หลังคากลมๆอ่ะมันโดดลงมา
อ๋อโอเค ปล่อย เฮ้ยชิบหาย ไปเปิด airdrop เฮ้ย กระสุนมีแค่4 นัด
ไปเดี๋ยวโอ้ยเหี้ยตก มีอะไรบ้าง
โอเค ไม่มีอะไรมากมาย
เข้าวงเด็
เข้า ยิงกันแล้ว รับจบรอรับจบ รอ kill feed ขึ้นรอรับจบ
ข้างในเหรอ
โอ้มีเครเบอร์
ไม่ใช่ว่ามันยิงล่อเราใช่ไหม
ไม่ นี่มี kill feed แล้วมี kill feed แล้ว
ไปเดี๋ยว
พี่วนออกข้างนอกก็ได้
ตามหลังเองก่อน หนึ่งหนึ่ง ทางซ้ายข้างบนอ่ะขึ้นเจอเลย ข้างล่างเหรอ
ข้างล่าง
โอ้ย
เหลือตัวเดียว เฮ้ยนี่ผม
มัน
finish ผม finish ผม finish
โอเคโอเค
ดูตัวให้หน่อย ว้า
แล้วตัวสุดท้าย
<laughs> ไม่ให้กู finish มาเพื่อนโหเย้ย
ก็ finish ไม่ใช่เหรอ
ผมไม่ได้ finish มันเหมือนมันออกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะ เนี่ย สองคนก็แชมป์ได้ duo squad อีกแล้วเหมือนเล่นกับพี่ก๊อฟเลย